แหวนทองประดับอัญมณีหลากสี ความหรูหราและความมีเอกลักษณ์ที่ต้องมีไว้ครอบครอง แหวนวงนี้ไม่ได้เป็นแค่เครื่องประดับธรรมดา แต่เป็นศิลปะที่บรรจงสร้างขึ้นเพื่อสะท้อนถึงความงดงามอันเป็นเอกลักษณ์และความหรูหราที่หาได้ยาก เมื่อคุณมองแหวนนี้เป็นครั้งแรก คุณจะเห็นการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบระหว่างทองคำคุณภาพสูงกับอัญมณีหลากสีที่ส่องประกายอย่างโดดเด่น นี่ไม่ใช่แค่แหวนแต่เป็นเรื่องราวของความงดงามและความหรูหราที่ถูกถักทอขึ้นอย่างประณีต ความงามที่สะดุดตาและความใส่ใจในรายละเอียด แหวนทองวงนี้มีการออกแบบที่ซับซ้อนและล้ำลึก ซึ่งแสดงถึงความชำนาญของช่างฝีมือที่ใช้เทคนิคโบราณในการสร้างเครื่องประดับ การประดับด้วยอัญมณีหลายชนิดทั้งทับทิม มรกต ไพลิน บุษราคัมและเพชรกลาง ทำให้แหวนนี้ดูสวยงามและมีชีวิตชีวา ทุกเม็ดอัญมณีถูกคัดสรรมาอย่างพิถีพิถันและถูกเจียระไนด้วยความประณีตเพื่อให้เกิดความสวยงามสูงสุด นอกจากนี้ยังมีการจัดวางอัญมณีที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้แหวนนี้แตกต่างจากแหวนทั่วไปในท้องตลาด การออกแบบที่มีความเป็นเอกลักษณ์และประวัติศาสตร์อันยาวนาน การออกแบบของแหวนนี้นำเอาเทคนิคการสร้างเครื่องประดับจากยุคโบราณมาประยุกต์ใช้ ซึ่งไม่เพียงแต่แสดงถึงความหรูหราแต่ยังมีการนำเอาองค์ประกอบทางประวัติศาสตร์มาใช้ ทำให้แหวนนี้มีความหมายมากกว่าที่ตาเห็น การเจาะรูรอบตัวเรือนแหวนด้วยลวดลายที่ละเอียดอ่อนนั้น ไม่เพียงแต่เพิ่มความงามแต่ยังแสดงถึงเทคนิคและความเชี่ยวชาญที่หายากในปัจจุบัน ซึ่งแหวนนี้ถือเป็นตัวแทนของความสมบูรณ์แบบและศิลปะในยุคอดีต การลงทุนที่มีค่าและสัญลักษณ์ของความสำเร็จ แหวนทองประดับอัญมณีหลากสีวงนี้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องประดับที่สวยงาม แต่ยังเป็นการลงทุนที่มีคุณค่าในระยะยาว ทองคำและอัญมณีแท้เป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าและสามารถเพิ่มมูลค่าขึ้นตามกาลเวลา แหวนวงนี้จึงไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและความมีรสนิยมที่ดี แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จและความมุ่งมั่นที่สะท้อนถึงเจ้าของที่เลือกสวมใส่มัน ความสวยงามที่เข้ากับทุกสไตล์ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบสไตล์ที่หรูหราและเป็นทางการ หรือสไตล์ที่เรียบง่ายและเป็นธรรมชาติ แหวนวงนี้สามารถเข้ากับทุกลุคของคุณได้อย่างลงตัว ด้วยการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์และการใช้สีสันของอัญมณีที่หลากหลายแหวนนี้สามารถเติมเต็มและเพิ่มความโดดเด่นให้กับชุดของคุณได้ในทุกๆโอกาส ไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงสุดหรูหรืองานทางการหรือแม้แต่การสวมใส่ในชีวิตประจำวันเพื่อเพิ่มความมั่นใจและความสวยงาม เป็นของขวัญที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนที่คุณรัก แหวนวงนี้ยังเป็นของขวัญที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นการเฉลิมฉลองวันเกิด วันครบรอบความรัก หรือแม้แต่การแสดงความรักและความห่วงใยต่อคนพิเศษในชีวิต แหวนนี้จะเป็นตัวแทนของความรักที่บริสุทธิ์และความตั้งใจที่ลึกซึ้ง ความหรูหราและความงดงามของแหวนจะทำให้ผู้ที่ได้รับรู้สึกถึงความพิเศษและความสำคัญที่คุณมอบให้แหวนทองประดับอัญมณีหลากสีวงนี้เป็นมากกว่าเครื่องประดับ มันคือสัญลักษณ์ของความหรูหราความมีรสนิยมและความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือน ด้วยการออกแบบที่ละเอียดอ่อนและการเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพสูง แหวนนี้จึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและเป็นของขวัญที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่คุณรัก อย่ารอช้าแหวนวงนี้อาจเป็นชิ้นที่คุณกำลังตามหาเพื่อเติมเต็มความงดงามและความหรูหราในชีวิตของคุณ